ก่อนหน้าที่จะมีความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์ สงครามประกอบไปด้วยการจู่โจมอย่างรวดเร็วขนาดเล็กๆเท่านั้น พบว่าชาวนูเบียประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้ว ครึ่งหนึ่งเสียชีวิตเพราะความรุนแรงจนกระทั่งเมื่อถึงยุคการปกครองแบบรัฐเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว กิจการทหารได้แพร่ขยายไปทั่วโลก การคิดค้นดินปืนและความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีได้นำไปสู่การรบแบบสมัยใหม่ในที่สุด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เกิดสงคราม ครั้งใหม่เกิดขึ้น ป๊อปแคท แมวป๊อปเขย่าโลก เอาละ นี่คือสงคราม ของมนุษยชาติ สงครามที่ทุกคนเข้าร่วมกันในครั้งนี้ สงครามที่ไม่มีใคร สามารถ แย่งที่หนึ่งไปจากเราได้ <laughs> ใครแม่งกดวะน่ะ leaderboard หนึ่งคน ตอนนี้ประเทศของเราอยู่อันดับ ที่หนึ่ง แล้วแล้วสระเอนี่มันคือเหี้ยแล้วนะ <laughs> สระเอมันคืออะไรวะ อันดับที่หนึ่งคือสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันดับสองสระเอนะสามก็เป็นสระเอโอเค เราจะไม่มีการให้ใครแย่งที่หนึ่งไปจากประเทศเราแน่นอน ข้าได้รัวคลิกไปแล้วเจ็ดสิบกว่าครั้ง มันจะต้องถึงร้อย จะต้องมากกว่านี้ มากกว่านี้ มากกว่านี้อีก มากกว่านี้สิ แมว เจ้าแมว เจ้าแมวโง่จะต้องอ้าปากให้มากกว่านี้ ไหนลองกดตัวอื่นดิเอ้ย Q W E เอ้ย คีย์บอร์ดก็กดได้หนึ่งสองสามเอ้ยแม่งกดได้หมดเลย แม่งกดได้หมดเลยเหี้ย กดแม่งทุกปุ่มเลย กดแม่งทุกปุ่มเลย เมื่อเราเอานิ้วมารวมกันห้านิ้ว กด กดได้หมดเลย สิบนิ้ว สิบนิ้วได้ไหม เจ้าแมวจะต้องอ้าปากให้มากกว่านี้ จะต้องอ้าให้มากกว่านี้สิ นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าหุบปากเด็ดขาด ต้องเอานิ้วตีนขึ้นมาช่วยกดแล้วมั้ง เอานิ้วตีน เอานิ้วตีนขึ้นมาช่วยกดแล้วมั้ง วันนี้กินอาหารอะไรดีนะ งับ งับ ป้อนอาหารเจ้าแมว มับ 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 อืม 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 พอแล้วสัก อืม ตอน เอ่อ ทั้งเกมมีอยู่แค่นี้อย่างไงเนี่ย กูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย <laughs> กูทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ไม่นี่คือการ นี่คือการช่วยประเทศยังไงล่ะ ตอนนี้ข้าเหมือนแฮกเกอร์ที่กำลัง รัวนิ้วบนคีย์บอร์ดอยู่เลยนะ ข้าเหมือนแฮกเกอร์ที่เก่งมากๆคนหนึ่ง ซึ่งกูกดมั่วกดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ปาไปสองพันละข้าจะต้องทำไทยแลนด์ให้เป็นใครแซงไทยแลนด์แล้วได้ อืม เชื่อมันเกมที่สนุกจริงๆเลยนะ เชื่อไหมล่ะ นี่มันสนุกมากเลยอ่ะ ข้าได้ใช้ skill addition ที่ข้ามีทั้งหมด เล่นลงไปเล่นลงไป แต่แมวก็ไม่เห็นจะเต้นขึ้นมาให้เลยแม้แต่เดียว ใส่ skill addition ทั้งหมด skill addition ของข้า โอ้ย เหนื่อย ห้าพันแล้ว เจ้าแมวโง่นี่ก็ยังอ้าปากไม่หยุดเลย ข้าอยากจะรู้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่นะ มา มากกว่าเก้าพันอะ มากกว่าเก้าพัน อ่ะ ไปนอนด้วย <laughs> กูไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยอย่างน้อยหมื่นหนึ่งในนี้ก็เป็นของเราวะ
ใครมีคำถามไหม
มือ
อ่า เกือบใช่แล้ว แต่นั่นมันตีนายนะ พวกเราตายแน่ ซื้อประกันไว้แล้ว อ๋อ กูจะบ้าตาย
นี่คือเงื่อนไข